เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันแล้วกับ P Ganime รายการแนะเมะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิบอนิเมะมาใหม่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยเรื่องที่หนึ่งโคมิซังวะโคมิยูโซเดสึโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งโทราโนะฮิโตะฮิโตะ ได้เข้ามาเรียนต่อในโรงเรียนระดับชั้นมัธยมปลายเอกชนอีตัน และได้พบกับโคมิหญิงสาวสุดน่ารักที่ทุกคนต่างหลงไหลและดูเหมือนเธอจะทำตัวหยิ่งเพราะว่าเธอไม่เคยคุยกับใครและพระเอกก็ได้มาพบความจริงว่าโคมินั้นไม่ถูกกับการคุยกับคนอื่นเพราะว่าพอไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วจะประหม่าจนเปล่งเสียงออกมาไม่ได้พระเอกของเราก็เลยช่วยให้ความฝันของโคมิในการหาเพื่อนให้ได้ร้อยคนให้เป็นจริงไปเรื่องต่อไปกันเลยเรื่องที่สองชินกะโนะมิชิลาไนอุจินิคาชิกุมิจินเซฮิรากิเซอิจินักเรียนระดับชั้นม.ปลายปีสองขณะที่พระเอกของเรากำลังโดนแกล้งอยู่ในห้องเรียน ก็มีผู้ที่อ้างตนเองเป็นพระเจ้าประกาศในห้องเรียนว่าจะส่งนักเรียนไปยังต่างโลกในฐานะผู้กล้าและมอบ skill ต่างๆให้ทุกคนทุกคนนั้นต้องจับกลุ่มกันเอาเองพระเอกที่ไม่มีคนอยากเอาเข้ากลุ่มด้วยก็ได้รับพลังวิเศษและได้วาร์ปไปในป่าที่แตกต่างจากคนอื่นที่ได้ไปอยู่ในเมืองพระเอกที่ได้วาร์ปมาอยู่ในป่านั้นได้ตระเวนกินผลไม้ต่างๆและฆ่ามอนจนได้รับพลังมากมายและวิวัฒนาการไปถึงเก้ารอบขณะที่พระเอกของเราเนี่ยมันกำลังอยู่ในป่าก็ได้พบกับกอริลลาเพศเมียตัวใหญ่และด้วยเหตุผลบางประการทำให้กอริลลาตัวนั้นกลายเป็นหญิงสาวสุดน่ารักจริงๆผมก็ไม่อยากจะ spoil นะว่าทำไมมันถึงกลายร่างเป็นเด็กผู้หญิงได้ใครอยากรู้ก็ลองไปติดตามนะครับผม เรื่องต่อไปมิเอรุโกจังมิเอรุโกจังใครว่าหนูเห็นผีเรื่องนี้เนื้อเรื่องย่อสั้นมากตั้งใจฟังให้ดีนะครับมิโกะสาวน้อยผู้ที่สามารถมองเห็นผีได้แต่ต้องแกล้งทำเป็นเมินเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากผีแต่ผมว่าผู้ชายส่วนมากที่ดูเรื่องนี้ไม่ได้มาดูผีหรอกแต่มาดูสิ่งนี้ล่ะนี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ เรื่องต่อไปเรื่องที่สี่ Platinum End คาเคฮาชิมิไรพระเอกของเราสูญเสียครอบครัวไปตั้งแต่อายุเจ็ดขวบหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ญาติที่อุปการะรับเลี้ยงแต่ทว่าคนที่รับเลี้ยงกลับทำร้ายและใช้พระเอกของเราอย่างหนักพระเอกที่ทนทุกข์ทรมานมานานไม่มีความสุขจึงฆ่าตัวตายโดยการกระโดดลงจากตึกแต่ขณะดิ่งลงพื้นก็ได้มีนางฟ้าโผล่มาช่วยไว้ทันและมอบพลังให้กับพระเอกของเราผมว่าพล็อตเรื่องนี้ดีมากเลยนะใครสนใจก็ลองไปติดตามก็ได้นะครับผมเรื่องต่อไปเซไคไซโกะโนะอันซัตสึจะสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกเป็นเรื่องราวของชายนักฆ่าที่ถูกองค์กรรับเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดเพื่อฝึกให้เป็นนักฆ่าแต่มาวันหนึ่งพระเอกของเรากลับโดนองค์กรหักหลังเสียเองเมื่อพระเอกของเราเนี่ยเสียชีวิตก็ถูกเทพธิดาเชิญดวงวิญญาณมาโดยมีทางเลือกให้สองทางพระเอกที่เลือกไปโลกอื่นนั้นนั่นก็คือโลกแห่งแฟนตาซีที่มีดาบและเวทมนต์และภารกิจที่เทพธิดามอบให้พระเอกของเรานั้นก็คือการลอบสังหารผู้กล้า ไปกันที่เรื่องต่อไปกันเลย เรื่องที่หก ชินโนะนากามะ ผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับใสเลยต้องไป slow life ที่ชายแดน กิเดออนพระเอกของเราเป็นอดีตรองหัวหน้ากองอัศวินบาฮามุตแต่ว่าพระเอกของเราถูกขับไล่ออกจากกลุ่มต่อสู้กับพรรคพวกได้เพราะความสามารถตามไม่ทัน หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเลสและมาอยู่ยังเขตชายแดนโซตันและได้มาเปิดร้านยาและใช้ชีวิตอย่าง slow life ตามที่เขาตั้งความฝันไว้ หลังจากเปิดร้านก็ได้มีองค์หญิงที่เคยเป็นพรรคพวกสมัยก่อนมาขอทำงานในร้านด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็ลองไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม เรื่องต่อไป Blue Period ยังอุจิยโทระเด็กหนุ่มม.ปลายซึ่งมีความสามารถในการเรียนและการเข้าหาผู้คน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า มีอยู่วันหนึ่งพระเอกของเราได้ไปพบกับงานศิลปะในชมรมชิ้นหนึ่ง ที่ทำให้พระเอกของเรารู้สึกว่ามันสวยงามมาก ต่อมาในคาบศิลปะพระเอกของเราได้ลองตั้งใจวาดภาพขึ้นมาชิ้นหนึ่ง และนำผลงานมาโชว์ เมื่อนำผลงานมาโชว์ ก็มีคนชมพระเอก พระเอกของเราจึงเกิดความภูมิใจเล็กน้อย หลังจากนั้นพระเอกของเราได้สนใจในงานศิลปะ ใครที่ชอบวาดรูปหรือชอบในงานศิลปะ ก็ลองมาดูเรื่องนี้กันได้นะครับผม เรื่องต่อไปเคียวไคเซนกิ สงครามจักรกล ประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันหกสิบเอ็ด ได้พบกับจุดจบเพราะปัญหาหลายๆอย่าง จึงทำให้ประเทศอื่นเข้ามาแทรกแซง อาเมน หุ่นยนต์รบที่ใช้ทำสงคราม พระเอกของเราชิบะ ผู้ชื่นชอบในเครื่องจักรกล ได้ไปพบกับไก่ เป็น เอ ไอ ที่มีความคิดอิสระ และได้พาไปยังโรงงานซ่อมบำรุง ที่พระเอกของเราพบเจอโดยบังเอิญ และในนั้นก็มีหุ่นยนต์อยู่ พระเอกที่พยายามจะสร้างหุ่นยนต์ที่ถูกทิ้งไว้มาเป็นเวลานาน ได้ถูก เอ ไอ ที่ช่วยมาไว้นั้นซ่อมสร้างจนสามารถขับเคลื่อนได้ และจากสาเหตุนี้ก็ทำให้ชิบะอุทิศตนต่อสู้เพื่อที่จะทวงญี่ปุ่นกลับมา เรื่องต่อไปซูกิโตะไลกะโตะโนชูเฟราตุ เป็นเรื่องราวของโลกในยุคที่มนุษย์ยังไม่เคยไปอวกาศ เลฟ พระเอกของเราเป็นนักบินอวกาศฝึกหัดที่มีความฝันอยากจะไปอวกาศ ได้รับมอบหมายภารกิจจากผู้อำนวยการ คือแผนการท่องโลกโดยใช้มนุษย์ แต่ด้วยสาเหตุหลายๆอย่าง จึงจะใช้แวมไพร์เป็นตัวทดลองในการส่งขึ้นไปบนอวกาศ และภารกิจของพระเอกของเรานั้นก็คือ การทำฝึกซ้อมและตรวจเช็คแวมไพร์ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่พระเอกของเราจะต้องมาอยู่ร่วมกับสาวน้อยแวมไพร์ เรื่องสุดท้าย เรื่องที่สิบ คิวเคสึกิ ชุกุชินุ แวมไพร์จะตายในอีกไม่นาน เรื่องนี้เป็นแนว comedy นะครับ น่าจะไม่ได้จริงจังกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ เริ่มเรื่องมา โรนัล มือปราบแวมไพร์ ถูกวานให้มาช่วยเด็กน้อยที่ถูกดาลุก แวมไพร์ที่ใครๆก็ต่างหวาดกลัวรัก แต่เมื่อเข้าไปในปราสาทของแวมไพร์ และได้พูดคุยกับดาลุก ก็ได้รู้ว่าฉายาความโหดนั้น ไอ้ไกด์ที่มันพาทัวร์เนี่ยมันพูดมั่วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นข่าวลือ และไอ้เด็กที่พ่อแม่คิดว่ามันถูกลักพาตัวมาเนี่ย ความจริงแล้วก็คือไอ้เด็กมันแอบเข้ามาในปราสาทเพื่อที่จะมาเล่นเกม เพราะความปั่นป่วนจึงทำให้ปราสาทของดาลุกพัง เลยเป็นสาเหตุที่ดาลุกแวมไพร์ต้องมาอยู่กับโรนัลมือปราบแวมไพร์ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม ใครอยากให้ผมแนะนำอนิเมะแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า